การช่วยเหลือการประสบภัยความเสียหายการเฝ้าระวังความเสี่ยงจากการเกิดดินถล่มจากเทือกเขาในหลายๆจุดนะคะซึ่งตอนนี้มีแนวโน้มออกมานะคะว่าคำว่าดินสไลด์หรือว่าดินที่ถล่มลงมาจากภูเขาในช่วงที่เกิดฝนตกหนักในระยะนี้นั้นมีสามจุดด้วยกันนะคะอยู่ที่จังหวัดที่อยู่ติดกับภูเขาในเขตจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะคะซึ่งตอนนี้เรามีผู้สื่อข่าวอยู่ที่นั่นค่ะคุณอานนท์มีศรีนักข่าวพลเมืองทีวีไทยเฝ้าติดตามสถานการณ์อยู่ที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะช่วงนี้จะไปสอบถามสถานการณ์ล่าสุดจากคุณอานันต์กันสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนครศรีธรรมราชได้แบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันครับ
ค่ะ
โซนแรกก็ติดชายฝั่งทะเลนะครับคือฝั่งทะเลฝั่งตะวันออกตั้งแต่อำเภอขนอมนะครับอำเภอขนอมอำเภอหัวไทรอำเภอศรีชนอำเภอปากพนังครับ
ค่ะ
ทีนี้นั้นคือติดชายฝั่งทะเลนะครับทีนี้อีกฝั่งหนึ่งฝั่งชายฝั่งเขาฝั่งนี้มีอำเภอฉวางอำเภอพิปูนอำเภอถ้ำพนราครับ ซึ่งจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ผ่านมาเมื่อวันที่หนึ่งนะครับเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยได้รับ depression ลูกแรกนะครับที่เข้า พาดผ่านเข้าทางชายฝั่งทะเลฝั่งตะวันออกนะครับก็ทำให้แถบอำเภอชายฝั่งทะเลทั้งสองทั้งทั้งสองส่วนที่ผมกล่าวมานะครับได้รับ
ค่ะ
น้ำท่วมพอสมควรครับโดยเฉพาะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับชายฝั่งที่ติดกับอำเภอฉวางอำเภอธรรมราชอำเภอพิปูนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
น้ำจากภูเขานะครับภูเขาหลวงเช่นเดียวกันแต่ฝั่งชายฝั่งเขาฝั่งนี้นะครับที่เป็นต้นของแม่น้ำตาปีนะครับน้ำได้ไหลทะลักเข้าสู่บ้านเรือนชาวบ้านแถวอำเภอฉวางตำบลนาเขลียงนะครับดังภาพที่เห็นนะครับน้ำจะไหลเข้าทะลักอย่างรวดเร็วครับเมื่อคืนวันที่หนึ่งแล้วก็ในวันที่สองแล้วก็วันที่สามรวมสามวันด้วยกันนะครับ
ค่ะตอนนี้ระดับน้ำสูงขนาดไหนคะ
ระดับน้ำเมื่อวันที่สามนะครับระดับน้ำวันที่สามก็สูงบนถนนนะครับรถไม่สามารถวิ่งผ่านได้ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรครับ แล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำตาปีนะครับก็น้ำได้ไหลทะลักเข้าสู่บ้านเรือนประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรครับแล้วก็เข้าในสวนยางพาราสวนไม้ผลพวกนี้ครับได้รับความเสียหายพอสมควรครับ
ค่ะในระยะที่มีฝนตกหนักในระยะนี้นะคะมีการเฝ้าระวังเรื่องของดินถล่มลงมาจากภูเขานะคะตรงนี้จากการสังเกตการณ์ของคุณอานนท์พบว่าเป็นยังไงบ้างคะในพื้นที่
ครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับเมื่อคืนที่ผ่านมาที่อำเภอขนอมครับที่อำเภอท้องตำบลท้องเนียนอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับได้เกิดดินสไลด์นะครับพายุลูกที่สองได้พัดกระหน่ำทำให้ดินสไลด์สวนยางพาราแถวอำเภอขนอมแถวอำเภอศรีชนแถวอำเภอท่าศาลาแถวนั้นนะครับ
ค่ะ
ทำให้น้ำป่าไหลหลากบ้านเรือนเสียหายแล้วก็สวนยางพาราได้รับความเสียหายมากมายครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนเฝ้าระวังตอนนี้นะครับในเบื้องต้นเนี่ยทางองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วก็เทศบาลโดยเฉพาะนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับท่านธีระมุนตศักดิ์ได้ประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติทั่วทั้งจังหวัดในจำนวน ยี่สิบสาม อำเภอแล้วครับผม
ค่ะตรงนี้ชาวบ้านได้รับการแจ้งเตือนภัยยังไงบ้างคะ
การรับแจ้งเตือนภัยนะครับเราก็ได้มีการเฝ้าระวังเบื้องต้นเนี่ยนะครับทางในส่วนของ อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนะครับที่มีอยู่ทุกๆอบตนะครับก็ได้ตั้งศูนย์นะครับตั้งศูนย์บัญชาการศูนย์รับเรื่องราวแล้วก็ในเรื่องของการแจ้งเตือนนะครับการแจ้งเตือนนี้ชาวบ้านทุกคนสามารถแจ้งเตือนผ่านศูนย์บรรเทาสาธารณภัยแต่ละตำบลที่มีอยู่ครับ
ค่ะ มีการให้ความรู้ในการล่วงในการสังเกตการล่วงหน้าไหมคะ ก่อนที่จะเกิดเหตุดินถล่มลงมา
ครับก็ศูนย์กระจายข่าวนะครับศูนย์กระจายข่าวขององค์การบริหารส่วนตำบลทุกๆพื้นที่ครับได้แจ้งเตือนให้ประชาชนได้รับทราบได้รับรู้ในเรื่องราวของการแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับทุกๆชั่วโมงครับได้แจ้งเตือนตามหอกระจายข่าวต่างๆครับ
ค่ะ ขณะนี้ยังคงมีฝนตกลงมาอยู่เป็นระยะไหมคะ
เมื่อคืนนะครับเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานตอนตั้งแต่บ่ายสองจนถึงเมื่อคืนจนถึงเที่ยงคืนครับก็มีฝนตกหนักแล้วก็น้ำจากแม่น้ำตาปีนะครับเพราะว่าอำเภอฉวางกับอำเภอพิปูนนะครับเป็นอำเภอที่ต้นน้ำแม่น้ำตาปีนะครับระดับน้ำในแม่น้ำตาปีก็ยังไหลอยู่จำนวนปริมาณมากเช่นเดียวกัน
ค่ะ
โอกาสที่น้ำจะไหลทะลักเข้าสู่บ้านเรือนถ้าฝนยังตกกระหน่ำอยู่ก็น้ำในพื้นที่ก็มีมากพออยู่แล้วนะครับจะได้รับการหนุนจากแม่น้ำตาปีก็โอกาสที่น้ำจะเข้าสู่บ้านเรือนชาวบ้านก็มีอีกมากครับ
ค่ะ ตอนนี้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับแนวของภูเขานะคะ มีการเตรียมการยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ได้ประกาศภาวะฉุกเฉินนะครับจากผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศภาวะภัยฉุกเฉินช่วงนี้ก็ยังมีการเฝ้าระวังอยู่อย่างเต็มที่ครับ
ค่ะ
แจ้งเตือนไปยังพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เพราะว่าแม่น้ำตาปีนั้นต้นน้ำอยู่ที่อำเภอฉวางนะครับแล้วปลายน้ำมันอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่ว่าแม่น้ำตาปีนั้นจะมีชื่อเสียงอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่ระยะเวลา
ค่ะ
สามสี่ วันที่จะถึงข้างหน้านี่นะครับน้ำจากอำเภอฉวางจากอำเภอพิปูนจากอำเภอถ้ำบรรยาราซึ่งเป็นต้นน้ำเนี่ยจะไหลลงสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเข้าสู่อำเภอพระแสงนะครับเป็นอำเภอแรกทีนี้แจ้งเตือนให้พี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่จะได้รับผลกระทบจากแม่น้ำตาปีนะครับที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำด้วยครับผม
ค่ะเบื้องต้นสอบถามเพียงเท่านี้นะคะ คุณอานนท์มีศรีนะคะนักข่าวพลเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็รายงานเข้ามาว่าขณะนี้เรื่องของปัญหาน้ำท่วม ปริมาณน้ำจากแม่น้ำตาปีนั้นก็ยังคงเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ก็ทำให้ยังคงเฝ้าระวังในเรื่องของปัญหาน้ำท่วม ส่วนเรื่องปัญหาดินถล่มตอนนี้มีการประกาศพื้นที่ภัยพิบัติแล้วทั้งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็ยังคงมีการเฝ้าระวังติดตามกันต่อไป